อ่ะ
น่ารักไหม ดู
นี่ปลาอะไรลูก
ปลาตะเพียน
ปลาตะภาพ ก็เนี่ยเขียนปลาตะภาพ
เห็นแล้วก็หน้าตามันเหมือนปลาตะเพียนน่ะ ว่าคือปลาตะเพียนชัดๆแล้วก็ ปลาอะไรมองไม่เห็น
นี่ ไอช่อนงูเห่า
โอ้ยนี่น่ากลัวนี่น่ากลัวนี่น่ากลัวมากเลยมีของปลาเยอะเลย โอ้ตัวเองลูกหัวสุดๆไปเลย ได้ไหมได้ไหม
ปลากระโห โอ้ปลากระโหปลากระโห เฮ้ยปลาบูเนี่ย
ที่บ้านมี
แข็งเป็นท่อนไม้เลย
ปลากาย อะไรไม่รู้จัก ดูดูปลานี่น่ารักอ่ะ ปลากระดี
กระดีหม้อกระดีนาง
น่ารักไหม
เฮ้ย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  ดูเต่าลูกเต่า
อุ้ย เต่าเหรอ
เต่าเต่าเต่า
เต่าทำไมถึงอยู่ในน้ำล่ะ
เต่าจมูกหมู เฮ้ยหน้าตามันตลกจังเลยวะ แต่เป็นหมูจริงๆเลย หน้าเป็นหมูเลยอ่ะ ทำไมมันนิ่งยังเลยเนี่ย เฮ้ยขยับหน่อยตีหนู หรือว่ามันเหงา
ปลาด้วยพ่อ
ไม่เขาล็อก โอ้โหน้ำขึ้นเนี่ย
น้ำมันเต็มเลยอ่ะ
อันนี้ปลาอะไรเนี่ยเกล็ดเงิน นี่ปลาเกล็ดเงิน
พ่อดูพ่อดู ไม่เอา
อาจีลูก จับหน่อยโอ้โหกลัวจริงๆเลยเนาะปลา
อันนี้ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
<laughs>
มันดูอะไรไม่ได้มันไม่ใหญ่กว่าเรานะ
ดูนี่นี่ปลานี่ ไอ้นี่สวยดีเนี่ยปลานวลจันทร์
เหมือนปลาตะเพียนเลย
นี่ตะเพียนอยู่นี่
ไม่รู้จัก
ของแท้อันเนี้ยของแท้เนี่ยตะเพียนเนี่ย อันนี้ปลาอะไรกดทอง ปลากดทอง โอ้ยเยอะเหมือนกันเนาะปลาเนาะโอ้โห
ปลาตะเพียนตัวใหญ่
ปลาบ้า โอ้โห ตัวมันใหญ่เหมือนกันเนาะ
อือ
เดี๋ยวนี้ยี่สกนี่ หน้าตาคล้ายๆกันหมดเลยเนาะ
เหมือนกันหมด
โอ้โห มันแบ่งชนิดกันยังไงวะ นี่ปลาอะไรเนี่ย ปลาใน